เวลาพูดเรา
โอ้โหอยู่ดีก็ไม่มีเสียง
ไปส่งน้องครับ
อยู่ดีๆเสียงก็เป็นอย่างนี้ในพูดปกติสิ เออ พูดปกติ
ไปส่งน้องครับ
มั่วซั่วมั่วซั่ว พูดเองขำเองเองเชื่อไหม ไปเร็วเดินมา มั่วซั่วทั้งหลายเดินมาไปเดี๋ยวใส่รองเท้า
น้องป่วย
เป็นอะไรอ่ะ พูดให้ได้ ป่วยเป็นอะไร
สเลด
เสลดไม่มีเลย
นี่
ไอก็ไม่ไอ
อ่าน้อง
อะไรนะ
ขายน้องไม่สบาย
เป็นอะไร
น้องทะเล
ไหนเสลด
เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวคะ
ยังยัง
น้องง่วงนอน น้องล่ะ
ยังตั้งยัง
น้องก็ง่วงเอ้ยหมดเวลานอนแล้วแหละ ไปเถอะเล่นเก่งมากเลยใส่รองเท้าก่อนใครเลย
จะไป
ไม่ต้องกลับมาฝั่งนี้ โอ้